นี่นะคะของเราอะไรก็ไม่รู้
แดกลำบากเนาะดูทรง
สั่งมาเพราะมันสวยไอ้นี่เดี๋ยวจะโดน
เป็นไง
สั่งนะ ให้ก่อน
โอเคสวัสดีขอบคุณครับ
โอ้ เลือกไม่ได้สักที เมายัง
หรือว่าตัวนั้นตัว MVP
ไม่เรา
เปิดได้เลยนะมีเงินอยู่40,000
อย่างไรเนี่ย
เอาอีกแล้วปากเน่าว่าอีก
อันนั้นก็ของ ดูอะไร เล่นแต่โทรศัพท์ ดีจุงเบยไม่ต้องซื้อซิมใหม่
ทำรายการท่องเที่ยวอะ
แม่ยิ่งถามอยู่
ทำสิ
แม่ยิ่ง
พระเจ้าว่าไปโดดไปเรียนน้องๆได้ไหม
พลาดอีกแล้ว
เท่านี้เอง จำไม่ได้ปะ บุกลินนี่แหละใช่บุกลินแหละตอนนั้นแหละ
อร่อยนะ มันต้องเรียนเต็มแก้ว ไอ้นี่ธรรมดา
เป็นไง
อืม ตัวนี้
เนี่ย น้องว่าตัวไหนดี
โอ้ดมออกก็เมาแล้วเจ้า
ดีนะ ดู
วันนี้ซิมจะกินอะไรครับ ตัวหน้า
หรือเอาเบอร์รี่ดี เราจะเอา หนึ่งก่อนเอามาลองกันนะครับ ดวง
เจ้าเบียร์
ชอบร้านมากเลย
แบบเดิมไหม
ร้านดีมากเลยชอบจัง